สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรภาคที่ 3 ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบกิลวอร์นะ ว่าเพื่อนๆจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ในการลุยสู่สนามรบกิลวอร์ โดยอย่างแรกที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ ก็คือกิจกรรมกิลวอร์เนี่ยจะมีอาทิตย์ละ 2 วันนะ ก็จะมีทุกวันอังคารและวันเสาร์นะในเวลา 3 ทุ่ม แล้วก็กิจกรรมกิลวอร์เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ 30 นาทีด้วยกัน ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับต้องวางแผนในการตีกิลให้ดีๆนะ เพราะเวลามันค่อนข้างน้อย ตัวระบบพื้นฐานของการยึดครองเมืองนะครับ เราต้องยึดเมืองให้ได้ โดยเมืองเนี่ยเราจะยึดได้เพียงแค่ 1 เมืองเท่านั้นนะครับต่อ 1 กิล โดยเมืองจะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน อย่างแรกก็คือเมืองหลวงนะ ก็จะได้ของรางวัลสูงสุดเลยนะครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมกิลวอร์เนี่ยของรางวัลคือโอ้โหจุกๆเลยนะ ID เราจะเติบโตเร็วมากๆนะครับ ถ้ากิลเราสามารถครองเมืองหลวงได้นะถัดมาจากเมืองหลวงครับจะเป็นเขตการปกครองครับ ก็จะมี 3 เมืองด้วยกัน ก็จะเป็นเมืองระดับกลาง ของก็ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นชานเมืองนะ ชานเมืองเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 เมืองด้วยกัน ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่า อาจจะของอาจจะไม่เท่า 2 เมืองแรกนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้เมืองเลยนะ ฉะนั้น การที่จะ ตียึดเมืองนะครับ กิลเราต้องประชุมกันก่อนว่าเราจะยึดเมืองระดับไหนนะครับ ถ้ากิลเราแข็งมากๆเนี่ยอาจจะยึดเมืองหลวงได้ แต่ถ้าเกิดว่ากิลเรายังแบบเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็แนะนำเป็นในการตีเอาชานเมืองมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวที่ถัดๆไปเนี่ยค่อยขยับขึ้นไปตีพวกเขตการปกครองหรือว่าเมืองหลวงนะ โดยเมืองเนี่ยเรายึดได้1เมืองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เรามีเมืองอยู่แล้วที่ยึดได้เนี่ย มันก็จะโอนไปสู่เมืองที่ใหญ่กว่าทันทีด้วย นะครับ โดยโครงสร้างของเมืองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ เมืองหลวงเนี่ยก็ในรูปเนี่ยจะเป็นเมืองหลินอันนะครับ ก็เป็นเมืองใหญ่สุด จะเห็นได้ว่าเมืองเขตการปกครองเนี่ยที่มี3เมืองเนี่ยก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็ที่เหลือนะครับ โดยรอบก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นชานเมืองนั่นเอง นะ เนี่ยครับก็ถ้าเรายึดเมืองระดับสูงกว่าได้เนี่ยระบบจะสละเมืองเดิมให้โดยอัตโนมัติเลย นะครับทีนี้มาดูขั้นตอนการแย่งชิงเมืองนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่ากิลเราเนี่ยยังไม่มีเมืองใดๆที่ยึดนะครับ ก็จะสามารถประกาศสงครามกับเมืองใดก็ได้เลย ส่วนกิลที่จะโจมตียึดชานเมืองนะครับ ก็จะสามารถโจมตีเขตการปกครองที่มีเส้นทางเชื่อมโยงได้นะ ก็ดูตรงเส้นทางเชื่อมโยงตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า กิลไหนที่จะยึดเขตการปกครองหลักเลยนะ ก็จะต้องโจมตีเมืองหลวงนะ แล้วก็จะต้องป้องกันเมืองของตนเองด้วยนะครับ ในกรณีที่เรายึดได้ในระหว่างการรบ 30 นาทีนะ ทีเนี้ยจุดสำคัญนะครับ ก็จะต้องมาเข้าใจในเรื่องของระบบสนามรบนะ ว่าจุดยุทธศาสตร์แล้วก็ค่ายวาร์ปเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เราต้องเข้าใจในเรื่องของค่ายโจมตีก่อนนะฮะ ค่ายโจมตีเนี่ยก็จะมีเรื่องของค่ายต่อสู้ก็คือจุดเกิดของผู้ที่เราพวกเรานั่นแหละที่จะไปบุกเมืองนั้นๆนะครับ ก็เมืองหลวงจะมีทั้งหมด3ค่ายด้วยกัน เขตการปกครองเนี่ยจะมี2ค่ายแล้วก็ชานเมืองจะมี3ค่ายนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าจะมี NPC ในการวาร์ปกัดดินแดนด้วยนะครับเพื่อใช้ในการเดินทางไปยังเมืองที่เชื่อมโยงด้วย นะโดยจุดต่างๆเนี่ยก็จะมีโชว์อยู่ในแผนที่นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเมืองหลินอันที่เป็นเมืองหลวงนะก็จะมีแบบจุดมังกรเขียวจุดพยัคฆ์ขาวจุดกิเลนประตูตะวันตกตะวันออกแล้วก็ประตูหลัก นะครับเราก็ต้องเลือกชัยภูมินะว่าเราจะวาร์ปไปตรงไหน นะครับ ส่วนทีมที่เป็นทีมป้องกันเนี่ยมันก็จะมีค่ายหลักนะครับก็จะเป็นจุดเกิดของผู้ป้องกันที่อาจจะเป็นแบบจุดยุทธศาสตร์ตรงกลาง แล้วก็จะเป็นจุดวาร์ปครับที่วาร์ปไปยังเมืองเชื่อมโยงแล้วก็จะมีประตูเมืองด้วยครับอันนี้สำคัญมากๆจะเป็นการป้องกันการบุกนะฮะเมืองหลวงจะมี3ประตูเลยนะแล้วก็เขตการปกครองเนี่ยจะมี2ประตู ส่วนจุดยุทธศาสตร์เนี่ยแต่ละเมืองจะมี3จุดหลักนะครับสำหรับการยึดครอง โดยวิธีการร่วมกิจกรรมของ กิลวอร์เนี่ยไม่ยากเลยนะฮะเราเข้ากิลมาปุ๊บ พอถึงวันอังคารกับวันเสาร์เวลา3ทุ่มเนี่ย มันจะมีตัวกิจกรรม pop-up ขึ้นมาครับก็กดเข้าร่วมครับก็สามารถร่วมลุยได้เลย นะครับกิลที่ไม่มีเมืองเนี่ยก็สามารถเลือกเมืองใดก็ได้ครับที่เราจะไปรบนะหัวหน้ากิลก็จะเป็นคนเลือกนั่นแหละนะส่วนกิลที่มีเมืองเนี่ยต้อง เลือกเป้าหมายเมืองที่ระดับสูงกว่านะครับถ้าเกิดจะไปบุกเมืองที่สูงกว่า นะครับส่วนจุดเกิดเนี่ยถ้ากิลที่มีเมืองอยู่แล้วก็จะเกิดที่ค่ายหลักนะครับจะอยู่ทางทิศเหนือของแผนที่ ส่วนกิลที่ไม่มีเมืองนะครับจะเกิดที่ค่ายต่อสู้เลยจะอยู่ทางทิศใต้ของแผนที่นะครับ ถัดมาเป็นวิธีชนะสงครามทุกคนก็ฝ่ายที่ยึดครองจุดยุทธศาสตร์ได้มากกว่าครับก็จะชนะไป ถ้าเกิดแต้มเท่ากันเนี่ยระบบจะเลือกให้กิลที่ได้เมืองที่มีระดับสูงกว่านะครับเป็นผู้ชนะ นะครับส่วนเมืองที่ไม่มีผู้ชนะจะกลายเป็นเมืองว่าง นะฉะนั้นการเล็งเมืองเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะเล็งไปที่แบบเมืองหลักกันหมดเลยและพวกเมืองชานเมืองอาจจะว่างก็ได้กิลเราอาจจะไม่ได้เก่งมากและกำลังพลอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ ถ้าเราจังหวะดีๆเลือกเมืองชานเมืองหรืออะไรให้มันถูกต้องเนี่ยอาจจะได้เมืองแบบง่ายๆเลยก็ได้นะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับประชุมทีมกันก่อนนอกจากนี้ครับในระหว่างที่สู้รบสงครามกิลเนี่ยทางหัวหน้ากิลและรองหัวหน้ากิลเนี่ยสามารถใช้แต้มเสบียงเพื่อเรียกยุทโธปกรณ์พิเศษนะครับในร้านค้าสงครามกิลได้ด้วยก็จะมีรถยิงธนูรถยิงหินรถพุ่งชนแล้วก็ยุทโธปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับในการที่จะทะลุตัวประตูเมืองของฝั่งตรงข้ามไป นะก็ลองใช้อาวุธที่แต่ละอันครับที่มันมีจุดเด่นนะครับในการทะลวงประตูก็ทำให้เราสามารถตีเมืองได้ง่ายขึ้นนะ ทีนี้มาดูรางวัลกิจกรรมกันบ้างนะครับว่าได้อะไรบ้าง ประเภทรางวัลเนี่ยมันจะมี4อย่างด้วยกันก็คือเป็นคะแนนส่วนตัว คะแนนส่วนตัวนะครับฆ่าศัตรู1คนก็จะได้50คะแนน ถ้าเกิดทำลายจุดยุทธศาสตร์เนี่ยจะได้200คะแนน แล้วก็จัดอันดับส่วนตัวก็ได้รับรางวัลทางจดหมายหลังกิจกรรม ส่วนรางวัลกิลด์นะฮะจะส่งผ่านระบบประมูลภายในกิลด์แล้วก็รางวัลของเจ้าเมืองเนี่ยก็จะมอบให้หัวหน้ากิลด์ที่ครองเมืองหลวง นั้นไป นะครับ ก็ข้อมูลนี้นะฮะก็ เป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับการที่ลุยกิลวอร์นะครับก็อย่าลืมนะครับว่ากิลวอร์เนี่ยมีทุกวันอังคารและวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มนะฉะนั้นนะครับกิลของเรานะครับประชุมทีมให้ดีๆแล้วกันว่าจะเลือกเมืองไหนนะครับที่จะเข้าตีเพื่อยึดเมืองนะ ครับก็ลองดูฮะว่าจะเอาเป็นชานเมืองหรือเขตปกครองหรือว่าเมืองหลวงนะ โอเคก็ผมมีพวก footage นะครับให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเป็นบรรยากาศของการตีกิลที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการตีประตูเมืองนะ จะเห็นได้ว่าตัวประตูเมืองก็จะมีหลอดเลือดนะครับเนี่ยตอนนี้เรากำลังหวดประตูเมืองอยู่ทุกคนใกล้แตกแล้วนะฮะ เนี่ยครับ เมืองแตกเรียบร้อยครับประตูเมืองแตกปุ๊บเราก็จะเข้าไปข้างในเลยฮะ เข้าไปข้างใน เนี่ยครับเราก็วิ่งเข้าไปครับ แล้วก็จัดการกิลฝั่งตรงข้ามให้หมดฮะเพื่อจะยึดข้างในครับทุกคน นะครับแล้วก็บุกเข้าไปถึงตัวเทวรูปตรงนี้แล้วครับเนี่ย มันจะมีจุดยุทธศาสตร์เห็นไหมฮะข้างบนมีเลือดอยู่10หลอดด้วยกัน เราต้องทำลายให้ได้ครับจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ เอาละครับก็ตอนนี้จุดยุทธศาสตร์นะครับกำลังจะแตกเรียบร้อยแล้วครับของฝั่งตรงข้ามจะเห็นได้ว่าพอเราทำลายได้แล้วเนี่ยไอตัวสีแดงๆ3อันเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียว นั่นก็คือว่าอย่างในตอนนี้ครับเราสามารถยึดจุดยุทธศาสตร์ได้แล้ว1จุด ก็จะเหลืออีก2จุดยุทธศาสตร์ด้วยกันถ้าเรายึดจุดยุทธศาสตร์ได้มากกว่าฝั่งตรงข้ามครับเราก็จะสามารถยึดเมืองนี้ได้นั่นเอง แต่ว่าทีนี้พอเรายึดจุดยุทธศาสตร์ได้แล้วนะครับเราต้องส่งทีมมาป้องกันด้วยไม่งั้นเราก็จะโดนกิลด์อื่นๆนะยึดตรงที่เราเพิ่งตีไปได้คืนมาเหมือนกันเช่นกันนะครับฉะนั้นการโจมตีครับเราต้องแบ่งกิลด์เป็นหลายๆทัพด้วยจะเห็นได้ว่าจากในวิดีโอนี้นะฮะ ก็เราส่งกิลด์เป็นทีมอื่นไปด้วยนะครับเรายึดจุดยุทธศาสตร์ที่2ได้แล้วที่เป็นจุดกิเลน นะก็ต้องวางแผนดีๆครับ เอาละครับก็ระหว่างที่กำลังจะเดินไปจุดนึงนะครับทีมของเราครับก็ทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่3ได้เรียบร้อยแล้ว นะก็เท่ากับว่า เราได้จุดยุทธศาสตร์มาครองทั้งหมดเลยนะครับถ้าป้องกันได้หมดก็ยึดบ้านนี้ได้อย่างแน่นอน เอาละครับอันนี้เราก็ยึดได้เรียบร้อยนะครับเวลาหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเราได้เมืองมาครอบครองแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการตีกิลวอร์นะก็ถ้าเกิดว่าเราวางแผนกันดีๆนะฮะ ก็สามารถยึดเมืองได้เพราะว่ากิลหนึ่งเนี่ยโหจุได้ตั้ง90คนนะ ถ้าเราแบบมีสมาชิกเพียงพอนะครับสามารถแบ่งเป็น3ทัพแยกโจมตีจุดยุทธศาสตร์ได้เลยนะโอเคทีนี้มีอีกเรื่องนึงครับที่ผมอยากจะอัปเดตเพื่อนๆนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของ Patch Note ประจำวันที่17กรกฎาคมนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะ ตัว Patch Note วันที่17กรกฎาคมนะครับก็จะมีหลักๆเลยเป็นเรื่องของตัวชุดแฟชั่น พาหนะและอาวุธพิเศษนะครับที่ลดราคาถึง 50% เลยทีเดียวก็จะมีชุดแฟชั่นกวีแห่งดอกไม้ นะก็จะเหลือราคาแค่ 1,940 แล้วก็ทรงผมบัญชาบุปผาเบาจะเหลือแค่ 1,440 บาทเท่านั้นแล้วก็พาหนะเหมียนเจิงนะครับจะเหลือ 4,940 บาท แล้วก็แฟชั่นอาวุธพิเศษครับจุติศาสตราก็จะเหลือ 1,440 บาทนะอันนี้เป็นตัวอย่างของชุดกวีแห่งดอกไม้นะครับแล้วก็ทรงผมบัญชาแห่งบุปผา ก็โหดูเท่และดูสวยมากๆเลยนะตรงนี้แล้วก็พาหนะเหนียนเจิงนะครับโอ้โหเท่มากเลยนะโคตรเท่เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับเป็นงานสวนสนุกของไปเชียวหลินนะ ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับผู้เล่นเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนการทอยเต๋าอ่ะนะครับก็เราจะเป็นรับบทเป็นชวนเจ้านะครับแล้วก็ทอยลูกเต๋าเอานะครับก็ลูกเต๋าตกตรงไหนครับก็จะได้ของรางวัลตรงนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดถึงจุดหมายปลายทางนะครับก็จะได้รับของรางวัลใหญ่แล้วก็จะ refresh ตัวกระดานนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องระบบของค่าความโชคดีด้วยครับ Lucky Point ทุกครั้งที่ทอยลูกเต๋าบวก1แต้ม โชคดีเนี่ยก็จะได้สูงสุดถึง200เลยเมื่อแต้มเก็บครบ200เนี่ยและถึงจุดหมายปลายทาง ก็จะได้รับหีบชมสวนนะครับซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ เลยทีเดียวแล้วก็ยังสามารถสุ่มรับกล่องของขวัญสวนสนุกแล้วในระหว่างทางได้อีกด้วยนะครับโดยวิธีการรับลูกเต๋าเนี่ยก็เข้าร่วมกิจกรรมประจำวันนะฮะก็จะได้รับลูกเต๋ามาในแต่ละวัน หรือว่าจะซื้อเพิ่มด้วยทองหรือหยกก็ได้ถ้าเกิดใครอยากทอยได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าเดินวนกระดานครบ120รอบนะครับจะได้รางวัลพิเศษด้วยนะก็จะเป็นออร่าแห่ง หมอกหยกตะวันตกนะครับเนี่ยก็เป็นด่านด้านล่างเลยครับเท่มาก นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโบนัสเติมเงินสะสมด้วย เนี่ยครับของรางวัลก็ตามนี้เลยครับยอดเงินสะสมเนี่ยถ้าสูงถึง 16,000 บาทก็จะได้ทอง 20,000 เลยนะแล้วก็ยาชื่อกู่เนี่ยคูณ50เลยแล้วก็หินหลอมวิญญาณคูณ50เลยนะฮะ ก็เยอะมากๆแล้วนอกจากนี้จะมี fix bug เล็กน้อยนะครับแก้ไขปัญหาไอเทมยาจิวจวนเชียนคุณนะครับ ที่ไม่สามารถเลือกสำนักเส้าหลินได้ก็คือแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำนักเส้าหลินก็สามารถใช้ยานี้ได้แล้วนะก็อย่าลืมนะครับไปเล่นกิจกรรมกันนะครับทอยลูกเต๋า ถอยครบ 120 ครั้งนะครับ ก็จะได้ของรางวัลสูงสุดแล้ว โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วครับของคลิปนี้นะครับ มีทั้งเรื่อง กิลวอร์ แล้วก็อัปเดต Patch Note ด้วยประจำวันที่ 17 กรกฎาคม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็สามารถไป Download เกมนี้มาเล่นได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างแล้วนะครับผม โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย